จ้าเอ๋ตัวเองมาแล้วสวัสดีครับ อ่ะต้อนรับสู่คนอะไรมีไข่ใบเดียวครับเกมโชว์ง่ายๆครับผม นะฮะที่เราจะเปิดฟาร์มนะครับ ให้ทุกคนมาเก็บสะสมไข่กันนะครับ โดยมีข้อแม้กฎเดียวเท่านั้น อย่ามีไข่ใบเดียว เพราะคนอะไรมีไข่ใบเดียว คนนั้น เฮ้
และ
นะครับ วันนี้เจ้าของฟาร์มไม่อยู่ครับ ผมมาอีกแล้ว นะฮะผมก็อยู่ตรงนี้แหละครับ อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ กับ เกมที่ง่ายๆครับ เลือกให้ถูกนะครับ เลือกยังไงก็ได้ให้ตัวเองชนะ และทำให้คนอื่นแพ้นะครับ เกมมีแค่นี้นะครับ เพื่อที่เพื่อที่จะสะสมรางวัลกลายไปจีพักนะครับ เข้าระบบไปนะครับ และยิ่งใกล้ช่วงโค้งสุดท้ายของเล่นล้อแรกแล้วนะคะวันนั้น นะรายการนี้นะครับ เหมาะอย่างยิ่งที่จะเป็นการฟาร์มนะฮะการฟาร์มเงินจีพักของคุณเนี่ยนะครับ เพื่อคุณติดอันดับขึ้นมา คุณก็จะมีสิทธิ์ได้ของรางวัลกับเราได้นะครับ ใน ในเครือเจพัทของเรานะฮะ และที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าคุณไปแชมป์รายการนี้ห้าสมัย และถ้าคุณหาไข่ทองคำระหว่างเล่นเกมเนี่ยให้ได้ครบสามฟองก็รับไปเลยครับ ไข่ไก่สดหนึ่งแผงเอากลับบ้านไปเลย เออ นะครับและหลังจากไปแชมป์ห้าสมัยแล้วนะครับ ทุกครั้งที่คุณได้ไข่ ทองคำสามฟองคุณก็จะ รับไข่ไข่ถึงบ้านถึงบ้านถึงบ้านไปเรื่อยๆเลยทุกแผงนะครับส่งลงถึงบ้านคุณฟรี นะฮะเอ้า วันนี้ลุงจรนะครับ ก็คือคุณพีทนี่แหละนะครับ ไม่สะดวกมาในวันนี้นะครับ ก็เลยต้องพักแชมป์ไปก่อน วันนี้เราเลยมีสองคนใหม่นะครับ ซึ่งก็ไม่ใหม่นะฮะก็เคยมาแล้วและเป็นแชมป์มาแล้วด้วย บางคนนะนะ <laughs> ต้อนรับเลยดีกว่าครับ คุณเอ็มและคุณโอมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ คุณเอ็มเคยเป็นแชมป์มาโอ้ยหลายครั้งแล้วเนาะเออ
ครับ
เป็นแชมป์พักหนึ่งแล้วก็หยุดไป เป็นพักหนึ่งแล้วก็หยุดไป มีครั้งหนึ่ง ไม่มีเจอไข่ทองคำด้วยนะ แต่ก็ ชวดไปแค่
คือเล่นเล่นคือเล่นครั้งแรกแล้วก็ได้แชมป์เลยครับ
เออแล้วครั้งแรกได้แชมป์เลย
งงมากเลย
อืม นะ แล้วเห็นกลับมาใหม่ก็ได้ไข่ทองคำแล้วคุณก็ช่วยแชมป์อีกแล้วเออ ใช่ไหม โอ้เนี่ย
ครับผม
คิดว่าวันนี้จะจะซ้ำรอยไหมฮะ หรือว่าไม่อยากซ้ำรอยอีกแล้วหรือยังไง
ก็หวังว่าจะเป็นแชมป์นานๆดีกว่า
เป็นแชมป์นานๆนะ
ประมาณ
ผมก็อยากให้อยู่นานๆฮะ
ครับ
ยิ่งนานยิ่งดี และมีโอกาสได้ไข่หนึ่งแผงกลับบ้านด้วย เออ
โอ้สุดยอด
สุดยอดนะครับอ้าวพี่โอบ้างอะฮะ เห็นเคยมาหลายครั้งเคยไปแชมป์บ้างหรือยังฮะ
ครับ อ๋อเป็นมาแล้วเป็นมาแล้วเป็นสองครั้งด้วย
เป็นสองครั้งนะครับ ครั้งละกี่สมัยครับ
อ่ะสมัยเดียวล้วน
ส สมัยเดียวนะฮะคิดว่าวันนี้จะได้มากกว่าหนึ่งไหมฮะ
ๆก็ ก็น่าจะได้แหละ
น่าจะได้เลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ครับ เพื่อผมอยากให้ทุกคนไปแชมป์นานๆนะครับ อยากให้คนมี อยากให้มีใครสักคนนะฮะ เอาไข่ของผมกลับบ้านไปทันทีนะครับ ไม่ใช่ไข่ผมด้วยไข่พี่เมฆนะฮะ <laughs> นะ ผม
อืม
ผมรอแจกอยู่ ฟาร์มนี้มีแจกให้ไม่อั้นนะครับ เพราะไข่ไก่เราสด อืม สดจากแม่ไก่เลยนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่เหมือนนมนะฮะ อะไรนะ <laughs> ขอโทษฮะมันเรื่องช่วงนี้มีดราม่าเรื่องนมนมอยู่ เออ
แพ้เสียงในหัว
เพชรในหัว <laughs> ใช่ใช่ใช่ อ้าวแต่กี้นี้เราติดเก็บสะสมไข่กันนะครับผม เนื่องจากว่าเป็นนะครับ ผู้มาเริ่มต้นกันใหม่ทั้งคู่ใช้คำนี้แล้วกันเออขออนุญาตคนลงก่อนได้เริ่มก่อนแล้วกันนะครับ เราจะมีไข่ตั้งต้นให้หกกล่องเช่นเดิมนะครับ เรามีศูนย์สองกล่อง แล้วก็สามสี่ห้าหกอย่างละหนึ่งนะครับอ่ะเราจะให้คุณโอมสุ่มก่อนครับ กี่ที สุ่มเซตก่อนตึ๊ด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 
อ่าสองที
สองทีนะครับอ้าวคุณเอมครับ เลือกเลยครับหนึ่งถึงหกหมายเลขอะไรดี
เอาหมายเลขห้าครับผม
ห้านะครับ คุณโอมหมายเลข
หนึ่งครับ
หนึ่งนะครับอ้าวเปิดพร้อมกันเลยดีกว่าหนึ่งสองสามสี่สามโอ้น่าสนใจครับน่าสนใจสี่กับสามนี่ถือว่าไม่มากไม่น้อยสองร้อยห้าสิบ <laughs> เออก็ถือว่าปรับไปดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับจำนวนไข่ไม่สำคัญเท่า คุณจะเหลือสองฟองหรือหนึ่งฟองนะฮะ
อ่า
เตือนไว้ก่อน แต่ถ้าคุณมีไข่ล้นแผงนะครับ ไข่ที่เกินมาเท่าไหร่ คุณก็ได้ไปเลยใบละห้าร้อยทันทีอยู่แล้วนะฮะ เพราะนั้นไม่ต้องห่วงอ่าเพราะนั้นทำเกินเกินไว้อะดีแล้วครับ ได้ตังค์กลับบ้านนะอ้าวดูที่เหลือแล้วกัน เบอร์สี่มีห้า เบอร์สองมีหกนะครับ โอ้ยอยู่เอเปล่าๆอยู่นี่หมดเลยนะ อ่า อยู่นี่หมดเลยนะครับ คุณเอ็มเยอะกว่านะครับ มีสิทธิพิเศษนะครับ
ครับผม
คุณจะได้กำหนดทั้งเซตในรอบนี้ แล้วก็กำหนดว่าคุณจะได้เลือกก่อนและเปิดทีหลัง หรือคุณจะเลือกทีหลังและแต่เปิดก่อน อ่า เอาสุ่มก่อนแล้วกันฮะ อ่ะ
เอา
กี่ที
หนึ่งทีครับหนึ่งที
แต่ทีเดียวรู้เรื่องไงนะ อ่าไป
ครับผม
อ่าแล้วครับ คุณเอ็มครับ เลือกก่อนเปิดทีหลังหรือเลือกทีหลังเปิดก่อนครับในรอบนี้เพราะเดี๋ยวรอบหลังๆจะสลับกัน
เอา เอาเลือกที่หลังเปิดก่อน
เลือกทีหลังเปิดก่อนนะครับ เพราะนั้นคุณโอมได้เลือกก่อนเลยครับหนึ่งสองหรือสามครับ
ครับ
อ่าสามครับสาม
สามนะครับ คุณเอ็มครับ หนึ่งหรือสองครับ
เอา
หรือหรือ
เบอร์สองครับเบอร์สอง
หรือ
สอง
ไม่มี <laughs> เบอร์เบอร์สองนะฮะ เพราะฉะนั้น
ครับผม
เปิดเบอร์สองเลยแล้วกัน เพราะคุณเลือกเองนะครับ ว่าจะเปิดเลือกทีหลังเปิดก่อนนะ อ่า และ หมายเลขสองนั้น มีของหรือมีไข่ครับ มีอะไร
ใครใคร
มีอะไร
มีใคร มีใจได้ไหมมีใคร
อุ๊ย มีใจ
มีใคร
เขินจัง มีใจเนี่ย เอาหนึ่ง สอง
ใครใคร
สาม ไข่ของครับ
โอเค โอเค
เก็บเข้าตัวไปก่อนเลยนะ ไม่เกี่ยวกับเกมนี้นะ เข้าตัวไปเลย หนึ่งฟอง ห้าสมัยเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากัน เออ มาที่คุณโอมครับ
ฮะ
เบอร์สามของคุณพี่นั้น มีของหรือมีไข่ครับ มีอะไร มีอะไร มีอะไรครับ มีไข่ไหม มี
มีใครหรือเปล่านะ
มีอะไรหนึ่ง
มีของหรือเปล่านะ
สอง อ่ะจึ๊บจึ๊บ ไข่หกใบและไข่ทองค่ะ
โย
ไม่มีไม่ถึงอ่ะพี่
เอา
มีไม่ถึงอ่ะ ได้ครึ่งเดียวเองนะครับ เราให้ครึ่งฟองไม่ได้ด้วยนะฮะ น่าเสียดายมาก
ครึ่งฟอง
นะ แหม่ก็คงต้องตอก ตอกไข่ออกมาทำเป็นไข่ดาวเทนะฮะ แล้วแบ่งครึ่งเอา นะทำทำอย่างนั้นไม่ได้ถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะนั้นพี่โอไม่ได้อะไรนะครับ ไข่ทองคำไม่ได้ เพราะมีไข่ไม่ถึงนะครับ แล้วก็ไข่ก็มีอยู่เท่านี้ สามฟองอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นดูเบอร์หนึ่งสิ ไข่ใบเดียวนะครับ เพิ่มเพิ่มเข้าไป เออ ไข่หนึ่งฟองเพิ่มเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้น รอบแรกยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มีแค่คุณเอ็มเท่านั้นที่มีไข่ทองคำติดเข้าตัวไป เออ
Yes เหมือนเหมือนตอนแรกที่มาเล่นเลย
ระวังนะครับ อ่ะ อาจจะซ้ำรอยได้นะครับ เพราะนั้นต้องระวังกันให้ดีนะครับ อ่า เนื่องจากคุณเอ็มขอเลือกเลือกทีหลังเปิดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณเอ็มครับ คุณได้เลือกก่อนเปิดทีหลังครับ เอามา หนึ่งสองสาม
ครับ เอา เบอร์สามอ่ะสาม
เบอร์สามนะครับ คุณคุณโอมครับ หนึ่งหรือสองครับ
หนึ่งครับหนึ่ง
หนึ่งนะครับ ไม่มีหรือแล้วนะ
แต่ไม่มีแล้วไม่มีแล้วพอแล้ว
ไม่มีนะ ไม่มีนะ โอเค งั้นเปิดเบอร์หนึ่งเลยครับ มีของหรือมีไข่ครับ มีอะไร
มีของมีของ
มีอะไร
ของ
ทำยังไงก็ได้ครับ
ของ
หนึ่ง สอง สามไอ้เจ็บเจ็บขายไปแล้วห้าร้อยให้หมดไปเลยครับ
โอ้ยเกือบอีกแล้วเกือบแล้ว
เอ้ย ไม่ได้บอกเหลือใบเดียวหรือสองใบนะ ให้หมดนะครับ เออ
เกือบไป
เพราะนั้นคุณโอมรับไปก่อนเลยครับ พันห้าร้อยจีพักครับ เอาไปเลย
<laughs>
เหลือคุณอิมแล้วล่ะ เพราะตอนนี้คุณโอหมดเยี่ยงนะครับ ก็เริ่มต้นกันใหม่กับหัวใจเดิมนะฮะ มาดูกันครับ ขอคุณอิมเลือกเบอร์สามเนาะอ่า เลือกสามไว้นะครับ มีของหรือมีไข่ครับ
มีของหรือเปล่าไม่รู้ขอมีใจก่อนได้ไหม
เย้ยเอามีหนึ่ง สอง สาม ขายไปแล้วเหลือใบเดียวนะครับ
เฮ้ย
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะซูเข้าไปเนี่ยโอ้โหน่าเสียดายมากนะฮะ เอาอีกแล้วนะครับผมเตือนคุณแล้วนะครับ
เฮ้ย
อ่า ยังอุตส่าห์หยิบมานะคะน่าเสียดายมากนะครับเพราะฉะนั้นคุณเอ็มฮะ คุณเป็นคนที่มีไข่ใบเดียวครับเพราะคนอะไรมีไข่ใบเดียวคนนั้น
แพ
แพ้
้
โอ้ เนี่ยเป็นเป็นอาถรรพ์หรืออะไรครับเนี่ยคนใครได้ไข่ทองคำมักจะสีแชมป์ทุกที นะไม่รู้เป็นอะไร <laughs> นะครับเอ้าดูเบอร์สองดิเป็นอะไรไข่ห้าฟองนะครับไม่เลือกนะฮะ
โอ้โห
ไม่ไข่ตั้งเยอะตั้งแยะไม่เอา <laughs> อ่ะกลายเป็นว่าคุณโอเป็นเชฟใหม่นะคะ
ขอบคุณครับ
ส่วนคุณอิมนะครับก็ นะเมื่อกี้ขายไว้ห้าร้อยนะครับบวกกับห้าร้อยตรงนี้ด้วยนะเป็นสองพันนะฮะตอนนี้สะสมไปก่อน
ผมครับครับ
สะสมไปสองพันจีพักไปก่อนนะฮะอ้าว เตไม่ต้องห่วงกันทุกท่านเรามีตรงนี้อีกอ้าว ไปเลยครับกับรอบโบนัสครับผม อ่ะจึ๊บจึ๊บอ่ะจึ๊บจึ๊บอ่าคุณ นะคุณโอมตอนนี้มีอยู่พันห้าเนาะอ่า มีพันห้านะครับแล้วเราก็จะให้เงินรางวัลประจำสมัยอีกนะครับอีกพันห้าอ่าขออภัยห้าพันจีพักนะครับเป็นห้าพันห้าร้อยอ่า เออหกพันห้าร้อยสิ <laughs> เออ นะครับตกเลขนะฮะ มา ตรงนี้เหมือนเดิมครับมีหนึ่งฟองกับสองฟองอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวคุณโอมจะสุ่มก่อนเสร็จแล้วปั๊บคุณเอ็มก็จะเป็นคนเลือกนะครับว่าจะเอากล่องเบอร์ไหน หลังจากนั้นนะครับคุณเอ็มก็จะต้องตัดสินใจครับว่าคุณจะเล่นกล่องที่คุณเอ็มเลือกหรือไม่เล่นก็ได้ถ้าเล่นแล้วมีไข่สองฟอง เราให้คุณอีกหมื่นห้า นะครับทำให้วันนี้จะกลายเป็นสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แต่ ถ้าเป็นใบเดียวนะครับ คุณเอ็ม จะยึดสามพันจากคุณโอทันที ทำให้วันนี้คุณโอมก็จะเหลือนะครับเพียงสามพันห้าเท่านั้นในวันนี้เออ เออ นะครับ เกมนี้ง่ายๆอ้าวคุณโอมครับสุ่มก่อนเลยครับกี่ที
อ่าสองที
สองทีนะครับ คุณเอ็มครับคุณต้องเลือกแล้วครับ หนึ่งหรือสองครับ
สองครับสอง
สองนะฮะอ่าสองนะคุณโอมครับคุณจะเล่นไหมล่ะครับ
เล่นครับ
เออเล่นนะคะแหม่ วัดไปเลยนะ
เอาไปเลย
วัดไปเลยแหม่ถ้าไม่เล่นนะครับเราจะให้คุณอีกสองพันนะไปเจ็ดพันลืมบอกตรงนี้ไปแต่ไม่เป็นไร เลือกวัดเลยนะ
วัดไปเลย
วัดไปเลยนะครับมามาดูกันครับว่า เบอร์สองนี้มีไข่กี่ฟองครับ มีเท่าไหร่ อยากให้เป็นเท่าไหร่
สองสอง
อยากให้เป็นเท่าไหร่ หนึ่ง
สอง
สอง สามออกมาเป็นสองฟอง ยินดีด้วยครับคุณโอมเป็นสองฟอง เพราะฉะนั้น คุณโอมนะฮะรับไปอีกหมื่นห้ากลายเป็นวันนี้สะสมไปสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาคูบหน่อยนะครับเบอร์หนึ่งเป็นใบเดียวนะครับไม่มีอย่างอื่นแล้วนะครับเออ ถ้ามีใครอย่างอื่นไม่แต่ใบเดียวนะครับเราจะเริ่มกันใหม่นะฮะตั้งแต่เริ่มรายการใหม่เลย <laughs> เผลอๆอาจจะเริ่มตั้งแต่เจ๊พันอัปเดตเมื่อตะกี้ด้วย <laughs> ออกมาออกไกลไปนะไกลไป หยอกหยอกนะฮะเอ้าแม่คุณเอ็มฮะวันนี้กลายไปว่า ฟอร์มตกไปอย่างนั้นโอ้เสียดาย <laughs> นะ งวดงวดนี้มันดูดวงแย่ไปหน่อยเนาะ เออ
ครับช่วงนี้ตรงช่วงนี้ตรงตกครับตรงนี้ตรงตก
ดวงตกดวงตกนะครับก็นะทำบุญนำทานเยอะๆนะฮะ <laughs> หวังว่า บุญกุศลนี้จะนำพาให้ดวงดีขึ้นในงวดต่อๆไปนะฮะ นะครับก็มีอะไรอยากจะบอกคุณโอไหมครับ
ก็สู้ครับขอให้ได้แชมป์ห้าสมัยครับ อ่ะ
อืม ครับผม
ไปเลย
นะอ่ะก็วันนี้ขอบคุณคุณเอ็มนะครับ ซึ่งก็อย่างน้อยมีอะไรกลับบ้านนะครับสองพันจีพักครับ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณนะฮะ เอ้าเดี๋ยวคุณโอมนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเดี๋ยวจะเจอกับลุงจรก็คือคุณพีทนี่แหละในสัปดาห์หน้านะฮะอืมแต่ถ้าลุงยังไม่ว่างหรือคุณพีทไม่ว่างเดี๋ยวจะมีผู้เยี่ยมชมมาใหม่อีกหนึ่งท่านนะครับไปอย่างน้อยอ่า แต่อย่างไรนั้นรอติดตามนะครับแต่ถ้าใครอยากมาเล่นเกมอะไรสนุกๆแบบนี้นะครับสมัครเข้ามาได้เลยครับผมที่ ที่นี่ครับฟิง Discord นะครับ Official JeffพัทFan Club นะครับหรือว่าไปที่ลิงก์ tiny url dot com slash gss discord นะครับอ่าสามารถเข้าไปได้นะครับมัน ถ้าใครยังไม่เคยเข้ามาก่อนนะครับก็ลงทะเบียนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ้าเราให้ผ่านปั๊บนะครับคุณก็จะ มันก็จะมีเมนูที่ชื่อว่าตลาดนัดแรงงานลงรายการฉันหน่อยนะครับสามารถลงได้เลยนะครับดูชื่อของคุณแล้วก็ทำการทำตามกติกานะครับถ้าคุณได้รับการคัดเลือกก็จะได้มาอยู่ที่นี่ตรงนี้ณเวลานี้เหมือนสองคนนี้ฮะเออ นะครับผมมารวมกันเยอะๆนะครับเกมสนุกๆนะครับและแจกจริงๆนะครับไข่ไก่หนึ่งแผง นะครับถ้าคุณยิ่งเป็นแชมป์นานคุณก็จะได้ไข่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตลอดเวลาที่คุณ เล่นรายการนี้อยู่เออ นะครับแล้วพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับเวลาดีๆแบบนี้นะครับกับ เกมง่ายๆครับที่อยากให้ทุกคนเก็บไข่ให้ได้อย่างน้อยสองใบครับ เพราะคนอะไรมีไข่ใบเดียวคนนั้น
แพ
แพ้
้
อ้าวบ๊ายบาย